มาดูเรื่องกาสิโนกัน
อืมอืม
นะครับ กาสิโนเนี่ยนะครับก็สรุปแล้วเนี่ยนะครับถูกบรรจุระเบียบวาระตั้งแต่เมื่อวานแล้วเผยแพร่ในเว็บไซต์ของรัฐสภานะครับจะเข้าระเบียบวาระเนี่ย
อืมอืม ค่ะ
ตามกำหนด ตามคิวเนี่ยคือวันที่3เมษายนคือวันพรุ่งนี้
อืม
เร็วกว่าที่นายวิสุทธิ์ ชัยณรุณประธานวิปรัฐบาลเนี่ยบอกเอาไว้ว่าวันที่9นะอันนั้นก็ว่าเร็วแล้วนะเพราะว่า เข้า9ปุ๊บ10แล้วก็ปิดสภา
กรุณาออกเสียงคำควบกล้ำให้ชัดค่ะเร็วหรือเลว
เร็วเร็วเร็ว
โอเคโอเค
นะเร็ว
เมื่อกี้ฟังเป็นเลวอ๋อเร็วโอเคโอเค
นะ <laughs> มันก็ไม่ดีหรอกนะนะฮะ ทีนี้พอมีข่าวออกมาชัดเจนว่าประธานสภาเนี่ยได้บรรจุ
ค่ะ อืมอืม อืม
ระเบียบวาระร่างกฎหมายกาสิโนเข้าสภาในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับทางกลุ่มที่คัดค้านเรื่องนี้อย่าง ยืนหยัดมาตลอดก็คือกลุ่มคปท.เนี่ยนะครับเขาก็ได้มีการเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันนะครับพิชิตชัยมงคลนะครับโพสต์ Facebook บอกว่าด่วนประธานสภาวันนอจะบรรจุวาระร่างกฎหมายกาสิโนเข้าสภาในวันที่3เมษายน
อืม
ขอเชิญพี่น้องร่วมคัดค้านกาสิโนมาพร้อมกันที่เวทีคปท.วันพฤหัสที่3เมษายนเวลา 8 นาฬิกาก่อนเคลื่อนขบวนไปอาคารรัฐสภาให้ทัน ก่อนเวลา 9 นาฬิกาเตรียมรองเท้าผ้าใบให้พร้อมหยุดกาสิโนสร้างประเทศสีขาว ส่วนนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีโพสต์ข้อความบอกว่าเร่งบรรจุกาสิโนเท่ากับเร่งประชาชนออกมาคัดค้านเจอกันเช้า3เมษายนหน้ารัฐสภา
อืม อืม
ต้องช่วยกันคัดค้านให้ถึงที่สุด
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดนะครับ
อืมค่ะ